ท่านไล่วันที่ท่านประธานเห็นไหมเห็นตามผมไหม เมื่อกี้ที่ชี้แจงใช่ไหมครับว่าได้ตัวผู้รับจ้างแต่เดือนกุมภา
นั่นอาจจะเป็นเงินที่ยังไม่มีแผนยังไม่มีรายละเอียด เพื่อจะว่าขอเอาเงินไว้ก่อนนะครับ
มีนานี่หน้า25มาเมษาเนี่ยหน้า23และ23เนี่ยที่ตามระเบียบที่เรียบร้อยกรมบัญชีกลางกับทางสำนักงบประมาณไม่ขัดข้องแต่เอกสารของสำนักงบประมาณตอบกลับมา ว่าสำนักงบประมาณอนุมัติ แต่ผมยังไม่เห็นมติครม.อ้างถึงว่ามันไปได้ยังไง เห็นไหมครับ ปี55มันหลังจากที่ท่านได้ตัวผู้รับจ้างแล้ว มันก็ไม่ได้เกี่ยวพันกับทางสภาผมคิดตามความคิดผมนะครับ ไอ้ค่าอาหารเสริม ค่าปรับปรุงถนนพุทธมณฑลแล้วก็อาคารฟุตซอลเนี่ยก็เงินสะสมกทมเนี่ยขอไปใช้เป็นเงินกทมอยู่แล้วก็ใช้เป็นเงินกทม ไม่ง่ายกว่าเลยครับ เพราะช่วงระยะเวลานั้นเงินสะสมกทมก็มีเป็นหมื่นล้าน ถ้าเข้าสู่สภาคณะกรรมการในส่วนของสภาอยู่แล้ว พูดหลายครั้งว่าสภาเปิดรับฝ่ายบริหารทุกครั้งถ้าต้องชัดเจนละเอียดถี่ถ้วน อย่าขอมาโดยที่ไม่มีรายละเอียด เพราะเวลาอนุมัติไปความรับผิดชอบรูปนี้ก็แสดงว่าท่านได้ผู้รับจ้างก่อนแล้ว กุมภาท่านมีตัวผู้รับจ้างแล้วเซ็นสัญญาตอนนั้นก็ได้จบแล้ว สนกันอีก แล้วทำไมท่านไม่ทำตอนนั้นล่ะครับ ไปรอจนกระทั่ง ฝ่ายบริหารการสำนักงบประมาณไปขอเปลี่ยนแปลงรายการ ถัดมาต้องเดือนกว่าๆอย่างนี้ความล่าช้าตรง